Joby Aviation เริ่มทดสอบแท็กซี่บินได้ในนิวยอร์ก
ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน
สำหรับ อี พี นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับอากาศยานพลังงานไฟฟ้าแบบบินขึ้นลงในแนวดิ่งหรือว่า eVToL นะครับ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้นะครับจะไม่ได้อัปเดตมานานเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุด Joby Aviation บริษัทผู้พัฒนาแท็กซี่บินได้โดยใช้พลังงานไฟฟ้าทำการสาธิตเที่ยวบินในนิวยอร์กเป็นครั้งแรก ณ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ดาวน์ทาวน์แมนฮัตตัน ซึ่งเป็นการสาธิตการบินรับส่งในสภาพแวดล้อมเมืองเป็นครั้งแรกของทาง Joby Aviation โดยคุณโจเบนบีเวิร์ดผู้ก่อตั้งของ Joby Aviation ก็ได้กล่าวว่าแท็กซี่บินได้ของทาง Joby Aviation จะสามารถปรับรูปแบบการเดินทางของแท็กซี่ในอนาคต เพราะมันเดินทางได้ดีกว่าในการใช้เฮลิคอปเตอร์ทั่วไปทำให้สามารถใช้บินขึ้นลงจุดต่างๆในเมืองได้ แถมรูปแบบการขับเคลื่อนยังใช้พลังงานสะอาด ลดมลพิษสู่โลก พร้อมเดินทางได้รวดเร็ว และชาร์จพลังงานระหว่างเที่ยวได้ค่อนข้างไว ซึ่งชาร์จเพียงห้านาทีนะครับ ก็เริ่มบินได้อีกครั้ง สำหรับแท็กซี่แบบ eVToL ของ Joby Aviation นะครับ จะรองรับผู้โดยสารได้ สี่ ท่าน และจะมีที่นั่งคนขับอีกหนึ่งที่นั่ง ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน หก ตัว สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โครงการนี้นะครับตั้งเป้าความสำเร็จไว้ที่ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะสามารถบินรับส่งเชิงพาณิชย์ในนิวยอร์กเพื่อขนส่งผู้โดยสารจากท่าอากาศยานนานาชาติ เจ เอฟ เค International Airport ไปยังตัวเมืองแมนฮัตตันภายในเวลา เจ็ด นาทีเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันนะครับ ทางบริษัทกำลังอยู่ในขั้นตอนการรับรองจากสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ หรือ เอฟ เอ เอ เพื่อเตรียมให้บริการเชิงพาณิชย์ และสำหรับเมืองไทยนะครับเทคโนโลยีอากาศยานพลังงานไฟฟ้าแบบบินขึ้นลงในแนวดิ่ง หรือ eVToL เท่าที่เห็นนะครับ มีการพัฒนาและใช้งานจริง ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติในจุดอับสัญญาณเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน